ปากดีหลังแข่งมาเลยครับ ผลเมื่อคืนแมนยูตบอาร์เซนอลมินิคุกกี้ ห้าสาม ห้าสามคือสกอร์จุดโทษนะ ส่วนในเวลาคือ หนึ่งหนึ่ง โอ้ ผมไม่เสียใจเลยนะที่แมนยูเล่นแบบนี้ โอ้ แมนยูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แถมแม่งโดนตีเสมอ แล้วก็โดนไล่ออก แล้วแม่งยังดวงซวยอยู่ที่กรรมการเป่า โอ้โห ผมอยากรู้ชื่อว่าว่ากรรมการชื่ออะไรวะ โอ้ พอบรูโน่ผมโดนเสียบข้างหลัง ไม่ฟาวไม่ได้อะไรเลย แต่พอแมนยูไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลหรือไม่โกหลายคนเลย แม็กไวถึงเบาๆอาร์เซนอลได้จุดโทษเลย ส่วนคนอื่นโดนเตะกันละรองละนาว ฟาวธรรมดาไม่แจกใบ โอ้ ตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่นาทีที่หกสิบอ่ะ และช่วงต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีอะคิดดูดิแมนยูได้สิบคนน่ะกับอาร์เซนอลที่สิบเอ็ดคนน่ะแล้วบวกกรรมการอีกหนึ่งคนเป็นสิบสองคนน่ะโอ้โห แมนยูก็ทำได้นะครับโอ้ ร่วมแรงร่วมใจหัวจิตหัวใจของแมนยู โคตรเอาเลยว่า ไม่มีอะไรจะระบายแล้วผมเต็มที่กับชีวิตมากเมื่อคืนโอเคนะ ถ้วยนี้แมนยูขอนะครับพี่ๆ โอเคนะ